ไม่เจออะไรเจ้าค่ะ เหลือห้องนี้ห้องเดียวเจ้าค่ะ
ห้องนี้ กระหม่อมขออาสาค้นให้เองเจ้าค่ะ
ดี บุกเข้าไป ทำไม มีอะไรฟ้าลั่น ทำไมเองถึงไม่ยอมให้บุกเข้าไปในห้องนี้ หรือว่า เองแอบซ่อนใครไว้หึ ขุนแสน
เจ้าค่ะ
ไม่ต้องกลัวบุกเข้าไป
เจ้าค่ะ ไม่มีใครเลยเจ้าค่ะ
ค้นกันทั่วแล้วใช่หรือไม่ ถ้าไม่มีอะไร ก็รีบกลับไปได้แล้ว
กลับ
มันหายไปไหนของมัน กระหม่อมอยู่นี่เจ้าค่ะ
นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมพวกมันมองไม่เห็นเจ้า
เอ่อ เป็นเพราะคัมภีร์เล่มนี้เจ้าค่ะ ภายในมีคาถาล่องหน กระหม่อมเปิดดูก็เลยทำตาม แล้วก็ได้ผลเจ้าค่ะ ญาณสมาธิของเอง ถือว่าไม่เลวเลยนะไอ้เสือ เพียงลองครั้งแรกก็ได้ผล
รีบหลบออกจากวังเถอะ หากว่ามันย้อนกลับมาอีก จะเป็นเรื่องไม่รู้จบ
BugabooInter